พี่โจอี้ บอยคุณผู้ชมคะใครยังไม่ทราบประกาศแล้วก็บอกต่อกันไปเลยว่าตลอดทั้งเดือนตุลาคมนี้นะซึ่งคุณพี่เขาเนี่ยคิวเขาจะว่างในช่วงหลังวันที่ 6 ตุลาคม
ค่ะ
จองไปเลยคุณผู้ชมเพราะเขาจะเอาเงินค่าตัวทั้งหมดตลอดทั้งเดือนตุลาคมเนี่ยตามข้อความที่ขึ้นเนี่ยนะ
ค่ะ
เอาไปช่วยน้ำท่วมทั้งหมด
โอ้โหใจบุญมากเลยนะตอนนี้คุณผู้ชมค่ะมีคนติดต่อเข้ามาเยอะแล้วนะคะขอบคุณจากใจแทนคนเดือดร้อนเดี๋ยวขออนุญาตวางเส้นทางเพื่อสะดวกในการเดินทางจากจังหวัดสู่จังหวัดให้ได้ง่ายที่สุดนะครับมีพี่โจอี้ บอยบอกมาอยากจะช่วยเก็บน้ำใจให้ครบจากทุกจังหวัดแล้วก็ส่งตรงไปเลยนะคะ
ใช่ใช่ใช่เดี๋ยวมีเวลาอีก1 นาทีบอกคุณผู้ชมว่านี่ภาพนี้
ค่ะ ค่ะ
คือรถเทรลเลอร์คุณผู้ชมคือพี่โจอี้ บอยเขาขอประกาศตรงนี้ว่าเขาอยากจะขอยื
ค่ะ
มนะคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นถ้าอยากร่วมกันทำบุญเขาขอยืมเดี๋ยวเขาจะเติมน้ำมันอะไรของเขาเองเพื่อที่จะเอาเดินทางไปตามจังหวัดต่างๆเพราะเขาต้องรับคอนเสิร์ตตามผับอะน้อง
ค่ะ ใช่ใช่
เขาจะไปทั่วประเทศไงตลอดทั้งเดือนหน้าเนี่ย
ไม่คิดค่าตัว
ไม่คิดก็คือไม่คือคิดค่าตัวแต่เอาเงินค่าตัว
แล้วก็นำเงินคิด แต่ว่าเอาเงินเนี่ยแหละไปใช่ไปช่วยทั้งหมดเลยใช่ไหมคะ
ถูก ต้องใช้รถใหญ่เพื่อขนของแล้วก็ไปทำงานของเขา
ใครมีรถใหญ่ๆนะคะช่วยประสานไปทาง Facebook ของพี่โจอี้ บอยด้วยนะคะ
ติดต่อไปเลยคุณผู้ชมนะ
ค่ะ
มาเรียบร้อยครบถ้วนเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันช่องเดิม